สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนในรอบดึกนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สำหรับข่าวนี้นะคะ ก็เป็นข่าวที่หลายๆคนเนี่ย ก็คงจะ คาดการณ์กันมาแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ว่า วันนี้เนี่ยในเมื่อมันมีความเคลื่อนไหวนะคะ เราก็ขออนุญาตที่จะมาอัปเดตความคืบหน้านะคะ ถึงข่าวที่เรานั้นไม่อยากจะได้ยินเลยนะคะ เพราะว่าเป็น ข่าวที่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม แล้วมันก็ขัดกับความรู้สึกของประชาชนด้วย โดยมูลเหตุศาลรัฐธรรมนูญได้มองว่านโยบายการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของพรรคก้าวไกลนั้นเข้าข่ายของการล้มล้างการปกครอง ดังนั้นจึงให้โอกาสในการยื่นแก้ข้อกล่าวหาภายในระยะเวลา สิบห้า วัน วันที่ สาม เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาคดีแล้วก็มีมติในการรับคำร้อง คดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.โดยนายทะเบียนพรรคการเมืองได้ยื่นคำร้องกรณีที่มีหลักฐานอันควรที่จะเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลนั้นมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะของการกระทำซึ่งอาจจะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมี อันเป็นเหตุแห่งการที่จะนำไปสู่การยุบพรรคซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง และ สอง ซึ่งตรงกับความเป็นจริง ปรากฏตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สามทับสองห้าหกเจ็ด จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้สั่งยุบพรรคก้าวไกล และยังมีการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของบุคคลที่เป็นคณะกรรมการบริหารพรรค แล้วก็ห้ามมิให้ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกล และถูกเพิกถอนสิทธิ ในการ ไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่ หรือเข้าเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้นๆ หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ ภายในระยะเวลาที่กำหนดก็คือ สิบ ปีนับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้มีคำสั่งในการยุบพรรคก้าวไกล ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง และมาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าเป็นกรณีที่ทางกกต.ผู้ร้องนั้นมีหลักฐานอันควรที่จะเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลนั้นกระทำตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญจึงได้มีคำสั่งรับคำร้องอันนี้เอาไว้พิจารณาวินิจฉัยตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณา ของศาลรัฐธรรมนูญในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด ประกอบพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง แจ้งให้ผู้ร้องทราบและส่งสำเนาคำร้องให้พรรคก้าวไกลได้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในระยะเวลา สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบสี่ ซึ่งในเวลาต่อมาทางคุณชัยธวัชตุลาธนหรือว่าหัวหน้าของพรรคก้าวไกลนั้นได้แถลงการ ยืนยันที่จะมีหลักฐานมาแก้ข้อกล่าวหาในคดีของการ แจ้งยุบพรรคก้าวไกลหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้รับคำร้องของกกต.เตรียมแถลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะหลังสงกรานต์ต่อหน้าสาธารณะแล้วชี้ว่ามันไม่ได้กระทบในการทำหน้าที่อภิปรายมาตรา หนึ่งห้าสอง มองแล้วก็ไม่ได้ทำให้ทางสมาชิกของพรรคนั้นเกิดความไขว้เขวแต่อย่างใด นายชัยธวัชตุลาธน สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะของหัวหน้าพรรคกล่าวทันทีภายหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำร้องเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลโดยเชื่อว่ามีหลักฐาน ในการส่อเจตนาล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่าเข้าลักษณะการกระทำดังกล่าวนะคะอาจจะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองของประเทศไทยกรณีของการยื่นแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าด้วยศาลรัฐธรรมนูญนั้นยังให้โอกาสที่จะให้เวลา สิบห้า วันเพื่อชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นกระบวนการตามปกติที่เริ่มต้นหลังจากที่ศาลได้รับคำร้อง และก็ยังเปิดโอกาสให้กับผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นได้ชี้แจงต่อข้อกล่าวหาดังกล่าว โดยนายชัยธวัชได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าได้มีการเตรียมการมาก่อนหน้านี้แล้วพอสมควร ในเรื่องของการนำหลักฐานเข้าไปแก้ข้อกล่าวหา ซึ่งเมื่อได้รับเรื่องอย่างเป็นทางการ ผลการตัดสินจากศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ฝ่ายกฎหมายแล้วก็แกนนำที่เกี่ยวข้องก็จะทำแล้วก็เตรียมเอกสารเข้าสู้คดีอย่างถึงที่สุดแล้วก็ให้ดีที่สุด และถ้าหากดูจากระยะเวลาแล้วก็น่าจะเป็นในช่วงของหลังสงกรานต์ไม่นาน ก็จะถือโอกาสใกล้เคียงเนี่ยแหละในการแถลงข้อต่อสู้คดีต่อสาธารณะ ไม่ใช่เพียงแค่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็ขอให้รอคำแถลงต่อการชี้แจงต่อสาธารณะ ทีเดียวเลยก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อกฎหมายที่จะมาต่อสู้กัน โดยยืนยันว่าไม่กระทบต่อการทำหน้าที่อภิปรายในสภา ทุกอย่างก็ยังคงเดินหน้าเหมือนเดิม หลังการอภิปรายมาตรา หนึ่งห้าสอง เสร็จแล้วก็จะมีประชุมใหญ่ของพรรค ซึ่งเป็นประชุมใหญ่สามัญประจำปีเลยในวันที่ หก เมษายน ที่จะถึงนี้แล้วก็เป็นโอกาสอันดีในการร่วมกันหารือกับทางสมาชิกพรรคแล้วก็สสของพรรคก้าวไกลทั้งหมด ส่วนในเรื่องของความกังวลหรือไม่นั้นเนี่ย เหตุการณ์นี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดงูเห่า หรือว่าสมาชิกของพรรคนั้นเกิดความไขว้เขวระส่ำระสายหรือไม่ นายต๋อมชัยธวัชได้ยืนยันว่ามันนิ่งแล้วนะ ภายในพรรคเนี่ยมีการคุยกันมาหลายครั้งแล้ว ตอนนี้ถือได้ว่าเดินหน้าต่อสู้คดี อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าคดีนี้มันจะออกมาเป็นอย่างไร เพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ยังมีข้อโต้แย้งทางด้านกฎหมายอยู่ ซึ่งแปลว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็วินิจฉัยไปตามมาตรา สี่สิบเก้า วินิจฉัยว่าการกระทำของพรรคนั้นเป็นการล้มล้างการปกครอง แปลว่าให้ยุติการกระทำนั้นเสีย ถึงแม้ว่าจะมีการสั่งไปแล้ว แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อมีการร้องให้ยุบตามพรบพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง ก็จะต้องมาดำเนินการตัดสินว่าข้อเท็จจริงเพียงพอแล้วหรือไม่ที่จะถูกยุบพรรค เนื่องจากมันยังคงมีแง่มุมทางด้านกฎหมาย และก็ข้อเท็จจริงที่ยังคงต้องต่อสู้กันทางคดีต่อไป ซึ่งตนได้มองว่าศาลก็มีดุลยพินิจที่จะสามารถพิจารณาได้ แวะไปดูที่ความคิดเห็นของบก.ปุ๊นะคะ คุณธนาพลอิ๋วสกุลได้โพสต์ออกมาบอกว่า ในคำทิ้งท้ายนะคะของคำร้องในการยุบพรรคก้าวไกลของกกต.ที่มีออกมาจากศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้เนี่ย มีการระบุว่าจะตัดสิทธิ์ทางด้านการเมืองคณะกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา สิบ ปี ซึ่งได้แก่คณะรวมทั้งหมด สิบ ท่านนะคะ มีคุณพิธา คุณชัยธวัช คุณณกรพงศ์ คุณณธีพัฒน์ แล้วก็ ปฏิพัฒน์นั่นก็คือหมออ๋องประธานสภาแล้วก็คุณสมชายคุณเจี๊ยบอมรัตน์คุณเบญจา แล้วก็คุณอภิชาติคนสุดท้ายคือคุณสุเทพนะทั้งหมดสิบท่านนี้นะคะจะโดนตัดสิทธิ์เป็นระยะเวลาสิบปี ส่วนคนที่นอนยิ้มดูทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในการเมืองของประเทศไทยนั้นก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่านั่นก็คือลูกสาวของทักษิณชินวัตรอุ๊งอิ๊งแพทองธารนั่นเองที่มีข่าวออกมาว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า ส่วนอีกคนนึงก็คือเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุลผู้รับเหมา ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญนะคะที่มีส่วนในการก่อสร้างอาคารรัฐสภาไทยแล้วนั่นมันหมายถึงอะไรนะคะก็สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะแต่ใดๆก็แล้วแต่นะคุณบก.ปุ๊ก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเมืองไทยเนี่ยมันคงจะไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับก็ต้องมาดูกันยาวๆนะคะว่า ในสิ่งที่คุณบก.ปุ๊เนี่ยเขาได้ตั้งข้อสังเกต ว่า มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังด้วยมือของผู้ที่มีอำนาจหรือว่าประชาชนนั้นยังมีความหวังที่ เรืองรองอยู่ก็ต้องมาดูกันต่อไป ความหวังอีกสิบห้าวันกับหลักฐานทั้งหมดนะคะที่พรรคเพื่อไทยคุณต๋อมคุณพิธานั้นจะรวบรวมแล้วก็นำไปชี้แจงกับทางศาลว่ามันจะเป็นผลหรือเปล่า ส่วนในทัศนะของคุณใบตองแห้งนี่น่าสนใจมากนะคะ นี่คือพอเราอ่านแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเนี่ย ส่วนมากพวกสลิ่มหรือคนที่มีอำนาจเนี่ยเขาก็จะคิดลักษณะแบบนี้ พวกไดโนเสาร์ดอดอที่ออกมาดิ้นพล่านพวกมันก็คงจะคิดว่า หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ยุบพรรคก้าวไกล หลังเหตุการณ์ที่มีการเกณฑ์ทหารไปชมภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมะนะคะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังการคุมขังของตะวันแล้วก็แฟรงค์ทนายอานนท์บุ้งทะลุวัง คนรุ่นใหม่นั้นจะกลับมาหันมาเชื่อฟังผู้ที่มีอำนาจหันมาหมอบกราบ ในระบบศักดินา พวกมันก็เลยมีความฮึกเหิม ตีปีกดีใจกันใหญ่เลยหารู้ไหมว่าปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนไปไกลลิบลับแล้ว แม้แต่ลูกหลานของตัวเองก็เถอะ หันไปส่องดูว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่า แค่เขาไม่บอกพวกมึงก็แค่นั้นเอง โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าฟาดเปรี้ยงไปพอสมควรนะสำหรับ คำสั้นๆของคุณใบตองแห้งมันอาจจะเจ็บจี๊ดนะสำหรับคนที่เป็นคนปกป้องสถาบันแล้วปรากฏว่ามีลูกหลานในครอบครัวนั้นเป็นคนที่รักประชาธิปไตยหรือว่า ไม่เชื่อฟังในสิ่งที่คนที่เป็นคนอาบน้ำร้อนมาก่อนแต่ขาดซึ่งการคิดวิเคราะห์แยกแยะหรือว่า ใช้เหตุผลในการตัดสิน หรือว่าพิจารณาในเรื่องของการเมืองนะคะ กลับกลายเป็นคนที่เหมือนเชื่ออะไรตามๆกัน หรือว่าเชื่อไปตามศาสดา เชื่ออะไรแบบเหมือนพวกข่าวที่มันเป็นข่าวลวงข่าวโจมตีพรรคก้าวไกล นะคะอันนี้ก็มีหลายๆคนนะที่เป็น ตัวแม่ตัวจี๊ดของพวกบรรดาสลิ่มเนี่ยส่วนมากลูกหลานที่อยู่ในครอบครัวเขาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนที่รักประชาธิปไตยทั้งสิ้นเลย แล้วก็เกิดความขัดแย้ง แต่เขาเนี่ยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็แค่นั้นเอง ก็คงต้องดูยาวๆนะคะ ยังเหลือเวลาประมาณสิบกว่าวันนะสองอาทิตย์ที่จะได้ ตัดสินนะคะว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยการเมืองไทยเนี่ยมันจะวนลูปเข้าที่เดิม หรือว่ามันจะพบกับ ปากถ้ำ แสงสว่างที่จะนำพาประเทศชาตินั้นไปสู่ความเจริญ ได้รับฟังข่าวแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ